ไปทั้งอ่าวนะ
ไปอยู่ปีที่สองเลยใช่ไหมนี่
อะไรครับ
เทอมที่สองใช่ไหมนี่
อ่า อันนี้คือเข้าเทอมที่สาม
จริงหรือเปล่า
เทอมอ่ะ
เทอมสอง
ฤดูกาลนะ ถ้าไม่ใช่
อ่ะ
ฤดูกาลแรกอยู่ครึ่งฤดูกาลไง
อ๋อเออใช่
อันนี้เข้าจะเริ่มเข้าฤดูกาลที่สามจะเดินทางร่วมฤดูกาลที่สามแต่
เริ่มฤดูกาลที่สามแต่อยู่สองปี
ใช่
อ๋อรู้สึกยังไงมั่ง
ใช่ รู้สึกนะครับ ความรู้สึกอาจจะอาจจะพิเศษได้บ่พิเศษแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เฮ็ดให้ผมได้ มีอิหยังมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม อืม
ครับ แล้วก็
อืม
อยากจะได้อะไรก็คือ หาก็คือแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นคอย support สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นให้โอกาสเฮ็ดให้คนรู้จักผมมากขึ้น
อืม อืม
ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีพ่อโจแม่นุชยาสุภาพเนาะแล้วก็ทีมงานพ่อนนท์น้องอิงที่ไปรับในมื้อนั้นก็บ่มีมื้อนี้ก็คือสิบ่มีในมื้อนี้
อ่า อืม อืม อยากขอบคุณอะไรมากที่สุด
อยากจะขอบคุณที่สำคัญเลยอยากขอบคุณ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
อ่า อ่า
เอฟ ซี ของน้องมานะเพชรบ้านแพง
อืม
นะครับ ที่คอย support มาตลอด แล้วก็ที่สำคัญที่ลืมบ่ได้
ครับ
ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
คือแบบโดยรวมถ้าเราเอ่ยชื่ออาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดหรือว่าตกหล่น
ไม่หมด อืม
ก็คือขอบ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมผู้บริหารทุกท่านเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ อ่าแม่นแม่น
ที่ทำให้มีวันนี้
แม่นครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันแล้วเด้
แม่น
ขยันหมั่นเพียรอดทนซื่อสัตย์กตัญญูเนี่ย
ครับ
มีแต่สิเจริญไปหนาเฮงเฮงปังปังไปหนา
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี น้องมานะนะครับ เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็พี่น้องได้ฟังผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคำสัมภาษณ์ของนะครับช่องยายไล่นะครับสัมภาษณ์น้องมานะนะครับก็ขอบคุณคลิปดีๆจากช่องยายไล่นะครับการใช้วิไลศิลป์นะครับลำเพลิน Official นะครับขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพิ่นในไปถ่ายหลังเวทีนะครับเพิ่นไปถ่ายไปพร้อมนะครับไอ้คำมอดนะครับพอดีไปเห็นนะครับน้องมานะเพิ่นนั่งนะครับอยู่กับอาอานะครับกำลังเย็บมาลัยนะครับเพิ่นละแวะนะครับยายไล่แวะไปคุยนำนะครับก็มาน้องมานะก็ยกมือไหว้นะครับแล้วก็ยายไล่เพิ่นก็สัมภาษณ์นะครับ น้องมานะนะครับเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่นะครับที่อ่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งนะครับ บ่ลืมบุญคุณคนนะครับ สำหรับเพิ่นให้สัมภาษณ์กับช่องยายไลนะครับเพิ่นก็ว่านะครับ บ่ลืมบุญคุณนะครับที่ อ่ามีมื้อนี้นะครับ ที่มีมื้อนี้มีเงินนะครับสร้างบ้านนะครับ มีเงินปลดหนี้ให้ คุณย่านะครับ อ่าบ่ลืมบอสโจบ่ลืม อ่าเสี่ยนนท์บ่ลืมย่าสุภาพนะครับ อ่า บ่ลืมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่ลืมนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับ พ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายนะครับ มา มานาน้อยนะครับบ่ลืมนะครับ กับเพิ่นได้เว้าออกมานะครับ สำหรับเด็กน้อยคนนี้นะครับน้องมานะนะครับก็เป็น อ่า เด็กน้อยที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่สอนนะครับ อ่าหรือใช้ทำหยังนะครับเฮ็ดหยังเพิ่นก็ทำตามเบิดนะครับ อ่า บ่มีตอบโต้นะครับถึงสิมีประเด็นร้อนประเด็นดราม่านะครับ อ่าน้องมานะเพิ่นก็อดทนนะครับสู้นะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกๆพี่น้องสิเห็นนะครับเพิ่นเข้ามา อ่าอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนะครับเพิ่นก็มีประเด็นดราม่านะครับ กับอีหล่านะครับ อ่ามีคน อ่าเว้าแนวนั้นแนวนี้นะครับเอาไป อ่าจับคู่บ้างอะไรบ้างนะครับ อ่า ว่าน้องมานะนี่ฉวยโอกาส จับมือน้องบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าน้องมานะเพิ่นก็อดทนนะครับบ่ตอบโต้นะครับ อ่าคิดดีทำดีนะครับสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ อันนี้เป็นสโลแกนของบอสโจเพิ่นเว้า อ่าไว้นะครับ กับลูกทีมตลอดเวลานะครับคิดดีทำดีนะครับ ก็สำหรับน้องมานะนะครับแม่ฮัก เอฟ ซี นะครับแม่ แม่ฮักพ่อฮักนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ก็เป็นนักร้องคนหนึ่งนะครับที่มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับหลายนะครับ คือน้องมานะนี่เองนะครับ อ่า สำหรับน้องมานะเพิ่นก็ได้พัฒนานะครับชุมเสียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาเจ้าของนะครับ อ่าแอดมินได้ไปเห็นในช่องอ่าน้องมานะนั่นแหละครับ มีเพิ่นไปออกนะครับเป็น ออกรับเชิญนะครับเป็นแขกรับเชิญที่รายการรายการหนึ่งนะครับเพิ่นก็ ไปร้องเพลงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำเพลงนะครับขออนุญาตนำเพลงนะมาเปิดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อนั้นก็แม่ฮักไปหลายหลายนะครับไปให้มาไล่นะครับ สำหรับน้องมานะนะครับ ก็ขอให้เป็นเด็กดีนะครับ แบบนี้ตลอดไปนะครับอย่าให้คนสกลคือแอดมินนะครับแอดมินก็เป็นคนสกลนครนะครับ ผิดหวังนะกับน้องมานะนะครับก็ เป็นคนสกลนครคือกันนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ น้องมานะนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงน้องมานะกันครับเพลงนี้ม่วนๆนะครับ
ลานางเอ๋ย ท่านได้ยิน เสียงอาย ตามสายลมวอนวีวอน ฝากให้หนูบางอ่อนผู้สาวทุกทั่วหน้ามาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ ละขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ดีใจหลาย พ้องกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมดอกเด้อน้องแฟนที่เอามาของไปแรงใจให้พี่ ทุกลาตีพ่อพ่อหน้าอยากมาเยี่ยมดอกเทือสอง ฝากเสียงลำมอบแด่น้องน้อแด่น้อง จากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเว้าขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอย คอยสู่สงคราม ให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คะนิ่งห่างฝากตามสายลมมา มอบส่งแฟนแทนของเออตอน น้องมานาเพชรบานแพงสวัสดีพี่น้องครับ ลุกขึ้นฟ้อนใส่กันเด้อครับเด้อ ลุกขึ้นฟ้อนใส่กันครับ เสียงอ่อนฝากลมมา